สวัสดีครับ วันนี้ก็จะให้ดูม้าศึกคู่ใจส่วนตัวของผมหน่อยนะครับ เป็น REVO ROCCO นะครับ คันนี้เพิ่งเพิ่งจัดมาใหม่นะครับ คันนี้คอนเซปต์คือเอาไว้ลุยโดยเฉพาะนะครับ ใช้งานทั่วไปทุกอย่าง หลายคนอาจจะเห็นรูปที่ผมลงลงหน้า Facebook ไปแล้วบ้างนะครับ แต่ว่าอยากรู้รายละเอียดในการตกแต่งสำหรับรถคันนี้ คันนี้คอนเซปต์ผมคือต้องการยกแค่ สอง นิ้ว นะครับ แต่ว่าใส่ล้อใหญ่นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้อยากได้รถที่มันสูงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเผื่อเอาเข้ากรุงเทพเข้าห้องเข้าห้างอะไรบ้างนะครับ คันนี้ตกแต่งนะครับด้านหน้านะครับ ใช้กันชนของ PIAK นะครับ เป็นกันชนที่เราเรียกกันว่ากันชนสามเขา นะครับ ไฟหน้าเป็น STEDI ไทเอ็กโปนะครับ ชุดนี้ แล้วก็มีนี่ครับ winch winch ซ่อนเมียเหมือนที่หนึ่งแม็กวันบอกไว้นะครับ ตัวนี้เป็น winch ของ ADM เป็นรุ่นพิเศษนะครับ หมื่นสองพัน ปอนด์แต่ว่ามี free spool ลมนะครับ คือใช้ลมในการปลด free spool ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างอีก นี่ด้านข้าง snorkel นะครับ ตัวนี้จาก TJM นะครับ บันไดไฟฟ้านี่ต้องมีนะครับจาก EBOARD ช่วงล่างนี่ช่วงล่างเลย สอง นิ้ว ช่วงล่างเป็น โช้ค โอ อี เอ็ม สองจุดห้า Tune Series นะครับ ตัวนี้เป็น Tune Series ปีกนก Profender โช้ค Profender เพจเลื่อนกันโคลงครบ ดอกเพลาครบนะครับ ด้านหลัง นี่เดินดูเรื่อยๆนะครับ นี่ roll bar จาก roll bar ในตำนานนะครับ roll bar เชิดชัย ตัวนี้ จะเห็นว่าเป็นทรงแป๊บแป๊บจะใหญ่มากของเชิดชัยนะครับ แล้วก็โช้คหลังโช้คหลังเป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า บายพาส ต้องจบที่บายพาสนะครับ ส่วนกันชนหลังก็จะเป็นจากค่ายฮัมเมอร์นะครับ สเปคล้อยางนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ เค เอ็ม ซี นะครับ ขนาด สิบเจ็ดคูณแปด อี ที ลบสิบแปด ยางเป็น บี เอฟ เค โอ สาม สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นี่ล่าสุดจาก บี เอฟ กุลิตนะครับ ภายในมีทำอะไรบ้าง นี่มาดูภายในกัน ภายในนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่ เป็นพวงมาลัย แอล ซี สามร้อย นะครับ ตัวนี้ หน้าปัด จี อาร์ นะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงมี ตีตู้ใหม่นะครับ จาก Boy Car Audio นะครับ ตัวนี้เป็นซับสองดอกนะครับ จากพี่บอย Boy Car Audio นะครับ จัดมาให้นะครับ ประมาณนี้รถผมใช้ส่วนตัว อยากจัดให้มันขับสบายนะครับ ไปทุกที่ทุกทาง ได้ทั้งหมด จะออกทริปอะไรยังไงได้หมด อ๋อยังมีเพิ่มเติมนะครับ นี่เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเรามี free spool ลม นะครับ นี่ เรามี นี่ปั๊มลมนะครับนี่มี air rocker หน้านะครับแล้วก็มี ตัวปล่อย free spool ลม นะครับครบอาวุธครบนะครับคันนี้ รถเจ้าสำนักไม่ครบไม่ได้ครับผมสนใจตกแต่งแนวนี้อยากได้เหมือนผมงบเท่าไหร่ inbox ถามมาได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการแต่งรถมาให้ชมกันมีแนวทางต่างๆมาให้ชมกันนะครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ สุราษฎร์ธานีครับ